ไม่ได้หึงจ้ามึงเคยได้เลยแต่เดี๋ยวบอกกูตอบทุกเม็ดบอกกูเดี๋ยวใจเอาอะไรดีนายทองแต่แล้วกูก็ต้องบอกพ่อผมขอจูบสัก1 โล ใช่ได้ก็จูบน้องนึกแต่มันก็ครึ่งนะเดี๋ยวกูได้ กูจูบมันสักครึ่งโล อ่ะ นี่ได้ยังไม่นี่ เอ๊ะต่อไปถ้ามึงได้น้องนึกหรือไทยกูไม่โยแล้ว ถึงจ้าไม่โหลกนี่หมูบาท มึงเชื่อกูก็ยัง ปืนเมืองมาบอกว่าออกรุ่นรุ่นหล่ะแหละก็ก่อนออกรุ่นรุ่นตุ่มตัวปืนเมืองแต่ตอนยอดที่เชื่อกูนะ องมันต้องได้องเป็ดมันต้องได้เป็ดแต่นี่เป็ดได้องกูมองเน้น โอ้ยไม่แน่บะแก้วบ้านคอยนั่นหงได้กับกระทิงแดงแล้ว ได้กันเพื่อหงกับกระทิงแดงหงมันบินบนควากระทิงแดงมันอยู่ในป่ากระทิงไม่รู้มันอยู่จากไหนจากไหนมาหงมาแบนหนึ่งกระทิงขวดหนึ่งได้กันเต็มเลยในแก้วกินแล้วบอกไม่ถูกก็เมาหงก็เมากระทิงอร่อยไร กูแปลไหมน้องเมีย ถูกจริงๆก็บอกถูกสามคนแต่ว่านายทองจะรู้ชื่อไหมว่าสามคนนั้นใคร พี่ทองขาค่อยๆตอบนะพี่นะรางวัลนะ60,000นะครับไอ้หนึ่งด้วยนั้นแบ่งคนละครึ่งอย่าเบี้ยวนะอย่าไปให้น้องนึ่งครึ่งหนึ่งด้วยน้องนะค่ะ ไม่เบี้ยวกันแน่นอนไม่เบี้ยว คืนที่3ไปคืนที่9แล้วนะพวกเรา อะไรอ่านยางพารา จริงหรือเปล่าจริงไปเลยนั่งในเทลิโด พี่ทองเลี้ยงเลยได้นั่งข้างนอกใจมาเครียดอะไรนี่ เดี๋ยวก็แคว้นไปนะ อ๋อแล้วข้างในอย่าเลเวียนอ้วนไปเลยไม่ได้ แต่เดี๋ยวไปขี่รถไฟเลยในงานนะครับไม่ไปขี่ลังตานี่ก็ลุยเม็ด รถไฟไปไหนแค่นั้นนะแค่องตูเดี๋ยวก็ทำแค่นั้นเดี๋ยวลง ขี่ไปขี่เฮ้ยนุกอีตื้อดิแต่ไปดังองค์นะในรุงเลยนั่นเลยแพงนะไม่ใช่ปักเสียไปนัง รู้จักเลยไม่ก็รางแล้วนี่โต อ้าว ป่าพวกยิ่งนางงองหัน <laughs> ญาติโบ้ก็จริงโบ้ไอ้ทอง ตั้งโบ้ก็เป็นพอให้ต้องตรงแบดเดียวปลาดุกปลาจอนจับก็ปล่อยหมดอ้าวทำไมไปกันไม่รอโบ้ก็ เดี๋ยวปลดปล่อยใจปลาจอนแล้วก็เอาดุกเรื่องไรมันต่ำเท่าไรจับไร นั่นกูจะแมวยังมาจับเรานะคือลังมาจับเรากูจะไม่ยอมเลยนะกูปล่อยคลองหืนนะวันนี้นะ ปลดปล่อยหมดเลยได้ดุกกี่ตัวไม่ตัวเดียวแกงกลมตอนมาเปล่าหลังพอนน สามคนที่นายทองว่านั้นใครนายทองคนรอบคนแรกที่ผมเห็นเหมาะสมคือคมสันบันสิงห์ครับ คมสันบันสิงห์ไหนอ่ะ อ๋อคมสันบันสิงห์ลูกของนางจันวิสานั่นเหรอนายทองครับเหมาะสมยังไงเด็กนี้จะเลี้ยวจะลาดช่วยเหลือสังคมและมีความจริงใจมันจนจริงบนนี้แต่ว่าน้ำใจประเสริฐน้ำใจประเสริฐนะครับ ดีทุกสิ่งทุกอย่างใจได้กับดีกับป้อมมันคิดว่าโอ้ยทุกอย่างเลยกับตั้งแต่ในป้อมอยู่วันนี้กับแต่พวกนี้ไม่รังเกียจโอ้นั่นครับไม่ทราบพอคุณเดียวใจตั้งไว้เคยกันนี่ต้องคนแรกถ้าพิษกับผมไม่ต้องตอบเลย <laughs> ให้ทองเฮ้ยเหมือนจับวางเลยไอ้คมสันบันสิงห์กูก็จับตามองคือสองคนนี้ก็ มีโอกาสที่จะได้รับการเสนอชื่อ ทำไมถูกแล้วกับถูกต้องไอ้ทองจับมือดีกับเอาดิ โอ้ยพ่อต้องจ่ายเงิน60,000แน่นอนแล้วล่ะมือสงสัยแล้วเว้ย ผ่านสัมภาษณ์รอแต่มอบตัวแล้วแค่เมื่อเราพิมพ์บัตรแต่งงานนี่กี่วันเสร็จ บัตรเลยบัตรแต่งงานบัตรแบบคุยแต่งต่อเดือน5เนี่ยเดือน4เนี่ยแต่งเลยแค่แต่งก็ตันที่ตันได้ พิมพ์ไม่ทันแหละใช่มึงนี่กูบาใจเลยมันรถนี่ใช่ไหม กล้องตรงจีได้อยู่แล้วรถกล้องจีสักคันได้อยู่แล้วจะเบาหนังใช่ไหมคันนี้เหมือนเบี้ยวกันมากนี่ใบใบอยู่เร็วใช่ไหมตั้งแต่นี้พาไปวัดทายาอาจารย์ครูก็ได้นำบุญเรียบเรียบร้อยใช่ไหมไม่ว่าจริงเม็ดนี่ใช่ไหมตั้งแต่นี้เมื่อหน่วยแกงานแกกันเราก็ได้รอบติดอย่างนี้ไอ้บัตรมันพิมพ์ไม่ทันเกี้ยนมันเกี้ยนแคบแคบเกี้ยน พอเราไปรอโรงพิมพ์เราก็เคยแล้วก็พิมพ์เป็นปัน เกี้ยนเพื่อเกี้ยนมันจะเราอีแตงเหมือนกันอักษรพิมพ์อักษรเกี้ยนก็เหมือน นี่เกี้ยนเพื่อนี่มึงหลงหลังเกี้ยนเพื่อกูไอ้นู้นตั้งโรงพิมพ์ว่าทำไมอ่ะ กาเกี้ยนงานที่เราอีตั้มแล้วก็เชิญรัวมัน เชิญรัวมัน จ้าปนาคิดรับ อ๋อ นี่เชิญรัวมันเจ้าอะไรนะตรงอะไรไปตรงไม่เดี๋ยวก็เวลานี่รัวมันเจ้าอะไรก็จะแต่งงานไอ้นี่ จะแต่งงานกันนั่นแต่งงานแล้วก็เชิญรัวมันเจ้าปนาคิดรับ ตายนะน้อยตายไป แล้วเจ้าปนาไหนเลยเชิญรัวมันจ้าก็ดื่มน้ำจ้าแหละบาทหลวง แล้วปานาเดี๋ยวก็พิมพ์สั้นๆว่าปานาคือปานา ออกคนที่เราเชิญนั้น แล้วคิดชอบคิดนั่นคือปะคิดที่ตั้มคือแต่งงานชอบก็มาแบบชอบปป้ากันว่ามาปอบกินน้ำจ้ากันนี่ปานานั้นให้ต้องมาดีแต่งงานโอ้ได้จริงนั่นก็เลยโอ้เอ้ยเขาช่วยว่าที่กูมารู้ไม่ที่เราลนเอานั้นมึงจำนะมึงหลังจำมันเลยเอาจำมันเลย มึงรู้อย่างนี้กูก็ในนี้ต้องกันนี่เพื่อนกูมึงอย่าหึงซ่าอะไรกับกู ใช่ไหมอยากไปหึงซ่าอะไร แต่ตึงมันรู้แล้วก็บอกเชิญเจ้าบ่าวเลยเชิญรัวมานเจ้าปนาคิดชอบนายต้องเถงตึง เถงตึงใจนางก็รู้ นี่ มันพลือกับเจ้าบ่าวก็ต้องบอกเลยนายต้องเถงตึงอายุเท่าไร36ก็เป็น39 36เป็น39เลยก็เพิ่ม3 ปีทั้งเพศแล้วบางทอง ก็เพิ่มมามันอยู่ยืน ผมเป็นความเก่านะแม่นแล้ว39 39 39อะไรเพื่อนนั่นแหละเรียกเข้าใจกูมารู้หมดเลย โอ้เชิญรัวมันเจ้าปนาคิดซบนายทอง เถงตึงเถงตึงอายุ39 ปี อายุ39 ปีตึงเลย เนื่องด้วยนายทองเถงตึงได้ตึงแก่กรรมจัดแหม อันนั้นกูไม่ได้อะไรไปต้องไม่แหมกูจัดอะไรต้องใช้กันแล้ว ตึงแกก็ตายโหงแหละไปแหมก็แล้วไม่รู้ได้ยังมาแรกไอ้ยังไงโรมาจึงไงตึงแกกำเพื่อเป็ด แล้วมึงแต่งงานได้ก็น้องนึกอยู่ใต้ป้าก้าวงนี่แต่เจ้าบ่าวไม่แก่ไม่กำกันโอ้เฮ้ยจีแหมไอ้ก็ขอโทษนะไหวตีเลย อย่าเข้าใจไม่เดี๋ยวกูไม่เข้าใจจริงว่าบ้า จะให้ตื่นโอเคนะตื่นโอกำ แล้วพี่ไม่ตอบตัวเนี่ยก็มันต้องแกก็ไม่ชัดชัดในตอนชัด เฮ้ยว่ากูดีกับกูเข้าใจผิดมึงมานั่นน่ะเกือกมึงโกก้นกูเลยหลักทมนะกูหยัดมา กูบาด ใช่ ไม่กูเห็นมึงได้เกือกเดินเดียวว่ากูทุ่มนี่ กูไม่ใช่ยุ่งซ่าเผื่อหรอกเนี่ยแต่กูเป็นโรคแพ้ความสำเร็จเผื่อนั่น ยุ่งซ่ามึงซ่าแต่ถ้าเคยทำได้สำเร็จแต่กูอยู่ไม่ไหวกูไม่นุกเลยนี่เพื่อนเจอรถไม่หรอกกูอยู่ไม่บายใจเลยเนี่ยกูทำจอลืมเรื่องกูปล่อยลมเสียเลยกูไม่รู้นะกูไม่ใช่ยุ่งซ่าเลยแต่กูเห็นเพื่อนสำเร็จกูไม่บายใจมันไม่ใช่ มันวันนั้น เขาแต่เอาหัวจนเอาไรไปแต่ลำมาตึงกูไม่บายใจมันจนนายกมาตอนนั้นเสร็จแล้วกูไปกวนน้องจาเม่นตะบะกูทำที อย่างตึงแกคำนะตึงแกคำ แต่หน้าแกนะกำลังนวลมันหลกกี่ปลาเลย กูได้เมียด้วยเนี่ยแกกว่าป้าเดียวกูไม่ถุมกูชันข้าวกินเม็ดเอานะ อุ่นจามกินเหี่ยว ทิ้งน้ำนึงเลยนั่นเป็นผลไม้หลากไม้ไม่ต้องปอกไม่ต้องลิดเลยเจียวกรึบกรึบหนึ่งหนึ่งครับค่ะพี่ตองค่ะเลยที่ แม่กูยิ่งใจอ๋อกูอ่านง่ายแล้ววะ เอานายทองเป็นอันว่าเรียบร้อยใช่ไหมครับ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 เดี๋ยวค่อยพิมพ์ทองค่อยพิมพ์ทอง ผมรับจริงในตรงกับตรงนายทองและอีกคนหนึ่งนายทองว่าใครใครพี่ทองใครถูกคำนี้60,000เลย อีกคนหนึ่งใครพี่ทอง ใครนายทอง อีกคนกับพี่ผมว่ามนต์ร่มผมคนดีใจผมไม่ใจประจบประเจงเลยไม่ใจเป็นคนเรียกแกงเรียกข้าผมไม่จบผมทำแล้วผมทำด้วยความคิดและความจริงใจอีกคนในมนต์ร่มเป็นทุกคือน้องบากองลูกของผมคนเดียวใจเฮ้ยพี่ทองพูดเป็นเล่นนะไม่ใช่เล่นกับพูดจริง ก็เล่นเป็นจริงลูกหนังจันวิซ่าครับทำไรทำหน้าใกล้ใบกล้วยเดี๋ยวใกล้จิ้งรีดเดี๋ยวใกล้พวกยอดบัวบอกเป่าว่าอยู่ตลอดเวลาแต่มันเป็นคนใจดีนะไม่ใช่มันแต่ว่าไอ้ความพร้อมในการศึกษามาสู้น้องบากองได้ไหมนี่ผมว่าครับทุกแบบ <laughs> ไอ้ทองเอ้ยเฮ้ยข้าต้องจ่ายเงิน60,000จริงเหรอวะ ข้าจะส่งชื่อบากองลูกฉันนี่แหละแต่เกรงว่าคนอื่นก็จะหาว่าฉันยกย่องลูกจนเกินไปไม่ครับไม่ได้ยกย่องกับลูกไก่จนต้องมาจากพ่อไก่จนกับเชื้อผมนะครับแน่นอน ไม่ผิดไม่ผิดครับ กูยอมรับ มึงเก่งมากกูต้องจ่ายเงินให้มึง60,000แน่นอนวันนี้ทองถูกต้องเลยถูกกับนะถูกต้อง ง่วงนี่ถ้าเราเป็นตัวมันก็ไปเจอเป็นโลเดี๋ยวก็ทำอะไรของเพื่อนแกเดี๋ยว มันมู่ไรเนี่ยกับมู่มันไม่เป็นปัญหากับมู่มันตู้ของเดี๋ยวง่วงลำแพงคราวนี้ในงานนี้นะแกนะกูคิดว่ากับมึงกันง่วงนี่สักกี่ตัวดีกว่ามันบัตรอันเราพิมพ์มันว่าพอหายแต่มันโตก็ทำได้นะ อยู่เลวครับนายทองมารับเงินดินายทองขับไปรับเงินพี่ทองโชคดีเลย พี่ทองอย่าลืมสัญญาน้องหนึ่งนะครับไม่ลืมน้องหนึ่งแม่ให้น้องคืนน้องใจไหมค่ะ เอาตั้ง60,000เลยนายทองไม่ผมไม่เอาครับเอาไม่เอาเหรอครับเอา ทำไมพี่ทองพ่อให้อ่ะ ฉันชมเชยความเฉลียวฉลาดทำไมไม่เอา ผมไม่เอา ผมจะคนนั้นแก่เงินครับว่า เอาเสื้อผ้าใหม่หรือว่าจะเอาที่ไปทำกินสักไร่สองไร่ไหมไม่เอาครับไม่เอาผมอยู่กับผมสบายใจแล้วต่อไปกับพ่อก็คือพ่อของผมนี่นะน้องนึกนะ
ค่ะ เด็กมันไม่รู้ได้ไหนบ้านหรอก
ทำใจเธอไม่รู้เลยส่วนมากกลางไม่รู้ได้แต่เพื่อนพันนำเทไปแข่งเรื่อยๆเลย นายทองครับ แล้วนายทองเอาอะไรพอกับคือนี่ผมพูดตรงๆกับผมในแรงกับน้องนึงสัญญาว่าต้องงานย่างกว่าได้เถอะนี่กับไปบ้านน้องนึงเที่ยวแล้วคืนต้องคืนครับนี่กับคือว่าพอก็ได้ใบใจว่าผมพาน้องนึงไปเที่ยวงานคืนต้องคืนไม่ใช่พออนุญาตมันเงินทองผมไม่เอากับ บ้า หนึ่ง
ค่ะ
นายทองก็จะชวนเที่ยวไปไหมลูก
คืนไหนพี่ทองคะ
โม่นี่ตั้งเป็นตั้งแต่ได้หรอมาเกี่ยวนะเครื่องในกูว่าทำให้มันได้ก่อนนะ แต่เดี๋ยวเลยมันพลาดไม่ได้อยู่แล้วไปเที่ยวงานเลยต้องครับมึงนี่ไปปลื้อ ใช่ไหมโยกกระตังไกลจากจนแดนไปงานมาจากมันแก่ไปปลื้อ รถมอเตอร์ไซค์ของใครยืมเก้ใหญ่เป็นรุน ก็ไอ้น้องจี้ก็ยังไม่ใช่ไหมปักพวกเรากันลุยเกี่ยวกันไหนเรากับปักพวกเพื่อนพุ่งเรากองกันลุย โอ้ คุณลองคิดดูสิบนชัปเปอร์คันนี้ชายหนุ่มกำลังล่ำสันเอาผ้ามาคลุมหัวให้เป็นสามทองบิดด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสาวสวยหน้านวลใหญ่ปล่อยผมมันใหญ่ไหมไปด้วยรีช้อยนั่งอยู่ข้างหลัง บิดไปด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ว่าโค้งไหนชนหัวพานตายคาที่เลย คนขับตายคาที่คนนั่งหลังปลอดภัยบ่เจ็บจังไหนสักหน่อยป่ะ
จะไปคืนไหนพี่ทองคะ
ไปไล่ตีกันหน่อยก็ไปเที่ยวกันในรอบเต้นได้กันหนังไทยกันแล้วแปลกพี่ทอง
ไปที่ไหนอีกอะ
หลายทีหลายตังพี่จะพาน้องนางให้ชื่นอกชื่นใจ <laughs> ไอ้ทองนี่มันเป็นบทเป็นกลอนหมดวะ จะพาน้องหนึ่งเรือไทย ไปด้วยมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใช้มัน น้องขึ้นนั่งซ้อนท้ายพี่ต้องพี่ชายป้าแจ่มจันทร์ รถนี้เราไม่ต้องใส่มันรถน้องจีเราไม่ต้องใส่มันเราเที่ยวด้วยกันแต่ทองนั้นจะรุน รุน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  ก่อนถึงงานยางพาราเที่ยวในหนองนากวางตาแม่คุณ พี่ต้องอย่าเป็นคนรุนแต่หากล้อหมุนเราไม่ต้องใส่มันไปเที่ยวต้นเตะ โอเอไปเที่ยวด้วยกัน เสร็จแล้วพอบ่ายตะวัน เสร็จแล้วพอบ่ายตะวันไม่ต้องใส่วันเพนั่นจะเป็นรุน รุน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 ไปเที่ยวน้ำตกสายรุงน้องป้าป้าตุ้งไปด้วยนะน้องนะ
ค่ะ
อาบน้ำเหมือนปูเหมือนปลาปีนี้จะพากันยา น้องยาสบายหัวใจน้องหนึ่งหรือไตไปใจอย่าเป็นคนรุน รุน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  แม่เก่งจริงๆพี่ทองไปเที่ยวสำราญ อาบน้ำทะเลไม่เจ้า โอ้ยแหละครับ เอาจุดอาบน้ำไปด้วยหน้ากอดหน้าวาวก้าวก้าวเดินบนหาดทราย พี่ให้น้องอาบน้ำลงในทะเล พี่นี่อาบไม่ได้ รอน้องอยู่บนหาดทรายพี่ต้องไม่ชอบอาบน้ำเลย ทำไมล่ะคะ พี่ไม่ชอบน้ำเค็มสั่งกังกองปีอย่างเต็มประตูตั้งกังและกังปีอย่างเต็มถูกน้ำเค็มสั่งกังมันก็คัน จึงรอน้องอยู่นั้น สังกังของปีมันกันถูกน้ำเค็มนั้นมันกันสังกัง คัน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  คัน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 คนวานคันหันมาใจสีมาคนวานคันนั้นมาใจสีมาขูดแล้วตาก็สีมาโลชันขวดหนึ่งนั้น5 บาทขาดตัวพอต้องกลัวราดแล้วเสียแปลมันก็แสบสังคังนั่งต้นหน่อยทองเจ้ามานั่งต้นหน่อยเจ้าก็ค่อยเป็นแม่หายแน่สังคังหลอกแม่หลอกแม่แล้วนางสังคังจะบ้าได้ไงไป ไอ้บ้าเอ้ย โรคผิวหนังนั้นมันพูดอยู่ได้ไม่ได้เรื่องเลยนี่ไม่เข้าท่า นายทองมันเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนพูดเป็นสถานที่การท่องเที่ยวดูดิบากองนายทองน่ะมันเก่งแม่ยอดจริงอะพี่ทอง ว่าแล้วถ้าพี่แต่โลกเคยแกโตกวาดตั้งเปเลยเพื่อน มันคนละรุ่นกันนะเพื่อนดีดีดี โดนน้องเจ้เอารถไปใช้ดู มันตัวเจ้าเนื้อเองกูใช้เกียร์แล้วจะมันทำเป็นไหม เอาไปให้ก็ได้ให้ไหนคนอย่างเรายืมของเพื่อนมานานไหม คือรุ่นแม่นเดี๋ยวเรา แม่มหนังกลางโหลลังมาอยู่ยงตรงซึ่งไปโหลลังเพียดคูไอ้บาทหลวง กูไม่ได้รู้เรื่องไม่รู้เรื่องกูรุ่นมันดีแด้นี่บอกโหลลังอยู่กลางมึงกูรุ่นแม่นได้แล้วแม่มปัดไม่เว้ย ยกขึ้นบ้าที่ออกโอเควันนี้มาจ่ายแบก แต่ไรมาเนี่ยนั้นบรมโตขึ้นรักคิดร้อยคนเราเนี่ยมันต้องรู้บุญไม่ตามคำสร้างที่เรามันเกลียด ดำเรือไปเอาน้ำมารักแก้วได้ตาง30ไปตามน้ำบนปลายแต่ทำไมนั้นกูช่วยห้ามเองนะ แม่ไม่ป้าบอกยิ่งเจียวเราติดเกียร์ไม่โรตี เอานี่น้ำแก้วตังเป็นใบ50อยู่แล้วกระตอนมาเยชิปแล้ว เราคง30นี่น้ำบนน้ำนะทำน้ำบนนี่ตัง50นี่ตังตอนเยชิปนะรวมแล้ว70ไอ้โง่เอ้ย ทำอะไรทำไมอันแบบรานู่นนะกูทำเองนะ น้ำโบตาตากว่าโตกับมั่งโบเราติดเกียร์ว่าเราเสียที่ป้าโบยิ่งเตียวกันนะเตียวกันยังไม่ผ่อนปลาตุ้งทำใจได้แน่อย่ายุ่งตกเจ้งตกยางมาใจรัวตกทองให้ได้แดกลอกอาชีพอุ่นที่ป้ารุ่นรถทำโบยิ่งเตียวปันนี้กินเดี๋ยวเมียมันเชื่อเวลาที่ตีตะโอมหน้ามันเป็ดว่าตัวมันมาเดือตั้งกังเต็มรุมกันกินไข่ท้ายที่ตีตะโอมที่ตีไม่เชื่อจากนึ่งมาเป็นเขียวว่าง รุ่นแรกที่ นี่ทำไมอันกูช่วยห้าม นำบนพระเดี๋ยวก่อนนะไหว้กูทำที หนึ่งสองสามแหมบูกันเองไหว้กูหม้อใจไหว้กู อาจารย์เรื่องมันเลย แปลกเหมือนกันนะรถกำทุกเหมือนกันกับจิต นั่นได้ดีเดเลือดเจือ นี่พี่แก้วหากินอย่างนี้แล้วเลยแหละว่ามันโบยตาย โยจนเด็กย้อนอาชีพวุ้นแหลมพ่อแหละคน พ่อจะเสนอชื่อผมจริงๆบอกแน่นอนที่สุดลูก ต่อไปนี้บากอง ลูกของพ่อจะได้เข้าสู่พระมหานคร แล้วเธอจะต้องฝึกตัวเองทำให้ตัวเองมีสติปัญญาความสามารถเอาชนะอีก9 คน
ถ้าไม่ชนะอะพ่อ
โอ้ยการแข่งขันเป็นเรื่องธรรมดาถือเป็นเกมกีฬาแต่ถ้าลูกพ่อบากองได้เป็นองค์ราชา <laughs> ขนลุกเลยพี่ทองไม่แน่กับกล้องวันนี้มันไม่แน่กับบางที่คนเราในความคิดมันไม่แน่กันในอนาคตไม่แน่เหรอครับครับ
ลูกจะมีส่วนช่วยพี่บากองบ้างไหมล่ะ
โอ้หนึ่งฤทัยนี่สำคัญมากเธอเปรียบประดุจเหมือนไม้ขีดก้านแรกแต่เธอจะช่วยเหลือพี่จะยิ่งสำเร็จก็มากหนึ่งหนึ่งเอ้ย
ค่ะ